คิดไม่ออกเราโต๊ะเหมือนคนที่เก็บขยะกินนั่นน่ะ
ครับ
มันคิดอะไรไม่ออก
อืม
มันตกภูมิตั้งแต่เป็นมนุษย์แล้ว อย่างเราเนี่ย มันต้องสวดมนต์นะ การสวดมนต์มันเป็นการฐานที่ดีที่สุดเลย พุทธมนต์เนี่ย ท่านว่าพุทธมนต์นะมันเป็นบารมี30ทัศนะในพุทธมนต์นะ แต่ถ้าเราให้ทานนะมันเป็น1 ใน 10แค่นั้น1 ใน 30 1 ใน 10แค่นี้ เพราะความสว่างต่างกันนะกับสวดมนต์เนี่ย ถ้าคนสวดมนต์เพลินๆเนี่ยสว่างมากนะฮะ พุทธมนต์น่ะเหมือนกันทุกบทแหละ ที่ไม่เหมือนคือ พลังงานของบทแต่ละบท ถ้าเราสวดมนต์มานานเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่องพุทธมนต์ มันก็เหมือนร้องเพลงอ่ะแหละเราร้องเพลงมันก็ เพลงแต่ละเพลงมันก็มีคลื่นคนละอย่าง เพลงสนุกมั่งเพลงเศร้ามั่งเพลงเพลิดเพลินมั่งเพลงตลกมั่งอะไรประมาณเนี้ย มันจะเข้าถึงความรู้สึกเลยนะแต่ละเพลงอ่ะ เพราะมันชิน แต่ถ้าเราสวดมนต์เรื่อยๆเนี่ย มันจะ เข้าถึงความรู้สึกของพุทธมนต์นั่นคือความหมายของพุทธมนต์ คือต้องเอามาเป็นประโยชน์ได้แล้วล่ะ เป็นประโยชน์ 80-90% แล้ว ถ้าได้ขนาดนั้น
อืมครับ
มันไม่เบื่อแล้วทุก เพราะมันเป็นประโยชน์
แล้วที่เราเบื่อกันเพราะว่าอะไรนะเบื่อสวดมนต์ขี้เกียจสวดมนต์เนี่ย
<laughs> มันติดโลก <laughs> ติดทางโลก
อืม